ผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครับ พร้อมมาขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้หนี้กรรมวันนี้รายการใช้หนี้กรรมเมื่อคราวก่อนนู้นได้ไปบันทึกรายการกับท่านอาจารย์พระครูวิราชจันทวโรภาส หลวงพ่อเฮงนะจาก แถวแถววัดถ้ำบางผาจันทร์อำเภอบ่อพลอยที่นั่นท่านมีกิจกรรมอะไรเยอะเลยทีเดียววันนี้ก็จะมาฟังท่านในช่วงตอนสองด้วยแต่ก่อนอื่นเราก็มาฟังท่านอาจารย์ชำนาญโสภโนในเรื่องของรายการใช้หนี้กรรมเมื่อวันก่อนท่านได้คุยเรื่องของกรรมเนี่ยมันเกิดมาจาก
ครับ
การที่ผิดศีลเป็นไงท่านอาจารย์ครับ
กรรมก็คือการกระทำนั่นแหละคือทำผิดทางกายนี่เรียกว่าผิดศีลถ้าผิดทางใจเราผิดธรรม
มัน อ๋อ
แต่ว่ากรรมทั้งหลายมันเกิดจากเจตนา
เจตนา เจตนา ในเรื่องของการกระทำ
ครับ กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเรื่องของเจตนา
อ๋อ
เรื่องการกระทำเนี่ย ถ้าเจตนาที่จะลักเขาจะฆ่าเขาจะขโมยของเขา มันบาปตั้งแต่คิดแล้ว แต่ถามว่าผิดศีลหรือยังยัง เพียงแค่คิดแต่มันผิดธรรม
ศีลนี่ต้องลงมือกระทำจึงจะผิดใช่ไหมอาจารย์
ศีลนี่ผิดทางกายกับวาจา
อ๋อ กายวาจา
กับ
แต่ใจไม่เกี่ยว
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่
ใจเพียงแต่นึกนี่ยังไม่ลงมือกระทำเนอะมันก็ยังผิด
นี่ยังไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรมแล้วบาปเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อกฎหมายก็ยังไม่ผิดนะถ้าคิดจะฆ่าคนนั้นคนนี้ยังไม่ลงมือกฎหมายไม่สามารถจะไปจับเขาได้
ครับผมแค่คิดในใจใครจะไปรู้
อ๋อ
นะมัน
มีเหตุผลมีเหตุผล
เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมนี่แต่ว่าการทำกรรมมันเกิดจากเจตนา ถ้ามีเจตนามากก็กรรมมาก
เจตนาลงมือยิ่งถ้าเป็นเครียดแค้นยิ่งมากใช่ไหมอาจารย์
ครับเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่จะมีตัวเจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวัฏามิตัวเจตนาเป็นเหตุ
ว่าทามิ
คือสัตว์นั้นมีชีวิตรู้ว่ามีชีวิตเจตนาฆ่าลงมือเองก็ตามใช้ผู้อื่นก็ตามสัตว์นั้นตายลง
อ๋ออันนั้นถือว่าสำเร็จแล้ว
อันนั้นสำเร็จ ต้องครบองค์ประกอบ
อ๋อ
บางทีเราเจตนาจะฆ่า
อ๋อจะเฉยๆ
เจตนา
ยังไม่ลงมือ
อันนี้ยังไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรมแล้ว
อ๋อผิดธรรม
ลงมือทำแล้วไปยิง
ครบองค์ประกอบเลย
ยิงแต่ยังไม่ตาย
อ๋อก็อย่างน้อยก็คือเจตนายิงเขาแล้ว
ยิงแล้วไม่
ยิงแล้ว
ยิงแล้วแต่ไม่ตายผิดศีลไหมไม่ผิด
อ๋อยังไม่ตาย อ๋อ
ยังไม่ผิดศีลนะเพราะเขาไม่ตายแต่ผิดกฎหมายแล้วผิดแล้ว
เขาไม่ตาย อ๋อบาดเจ็บแล้ว
บาดเจ็บแล้วกรรมเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อลงอาญาได้แล้ว
กรรมนี้เกิดขึ้นแล้ว แต่องค์ประกอบของศีลนี่ยังไม่ครบยังไม่ผิดศีลนะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ผิดอีก
เพราะว่ายังฆ่าไม่ตายไง
อ๋อ
สัตว์นั้นมีชีวิตรู้มีชีวิตมีเจตนาฆ่าลงมือฆ่าสัตว์นั้นตายลง ถามว่ามันบาปไม่บาปแล้วแหละ
บาป
เรียกว่าถ้าเป็นคนเรียกว่าทรมาน
จิตเศร้าหมองแล้ว
กรรมมันเกิดผมครบวงจรแล้ว
อ๋อเพราะนั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่าวิสุทธิวิสุทธิปัจจตังนันโยอัญญังวิโสทเยการ การบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นของเขา
เป็นของเฉพาะตน
เฉพาะตนเพราะนั้นบางทีเราไปกล่าวร้ายคนอื่นว่าเลวแต่เขายังไม่เลวนี่
ก็มี
ก็ยัง
การที่กล่าวหากันเนี่ยบางทีก็ใส่ร้ายป้ายสีกันก็มีมีเจตนาแอบแฝงก็มีเข้าใจผิดก็มี
อ๋ออย่างเราดูข่าวนะอาจารย์เอาไปมาไม่รู้ว่าไอ้30 ล้านจะตกเป็นของใครพลิกไปพลิกมาเนาะ
ก็ไม่รู้
อันนี้เกี่ยวกับกายไหม
เกี่ยวสิครับ อันนั้นดูที่ว่าความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน แต่เรื่องกฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่งเขาว่าตามหลักฐาน แต่ว่าสองคนนี้รู้ดี สองคนนี้รู้ดีว่าใครผิดใครถูก
ครับ
รู้ว่าในสิ่งนี้ของใคร
อ๋ออันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่กระทำไปแบบนั้นก็ถือว่าสำเร็จ ถ้าหยุดคิดได้นะ เขาก็ตายเราก็ตายก็ไม่ควรจะไปทำมาอย่างนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะ
บางทีมันก็ไม่ยอมกันแหละความโลภมันบังตาตัณหามันบังใจ โลภอยากได้ทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่ของตนเอง แต่ว่าอยากได้ไงทำไมอ่ะมีโอกาสอะ แพ้ก็ไม่เสียอะไรแต่ได้ก็30 ล้านอย่างเงี้ย ก็เลยโลภความโลภนั่นแหละ
ความโลภ
ครับผมเพราะนั้นก็ระมัดระวัง
อยากได้ของผู้อื่นทั้งไม่ใช่ตัวเองที่ไปซื้อ
ไม่ได้มีสิทธิ์อะไร แต่ว่าเห็นว่ามันน่าจะมีโอกาสมีคนให้ความร่วมมือมีคนบอกว่าโอกาสจะได้มี มันต้องมีตัวหนุนนะ
วางแผนให้อาจจะมีโอกาสได้คนละ2 ล้านก็ยังดี อ๋ออันนั้น
ก็คือ
ความโลภเกิดแล้ว
ความโลภมันเกิดในจิตกรรมมันเกิดแล้ว
กรรมมันเกิดเนาะ
คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่แหละต้องระมัดระวัง เพราะว่าการกระทำเนี่ยบางคนเนี่ย บางทีปรารภอยากจะทำดีนะแต่ว่าทำไม่ถูก
อ๋อทำไม่ถูก
ก็บาปเหมือนกันนะ ปรารภว่าจะบวชลูกแต่ฆ่าวัวฆ่าควาย ฆ่าหมูเอา อยู่ไม่เป็นสุขแล้วหมูวัวควายบวชลูกทั้งที อันนี้ก็คือทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไป
อ๋อ
เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเจตนาดีนะ
เจตนาดี
แต่ว่าการกระทำมันไม่ถูก
ครับ
นะอย่างชาวนาก็งูเห่าเจตนาดีจะช่วยเหลือ
มันเป็นยังไงอาจารย์
ก็ชาวนาเขาจะไปนาตอนเช้า
แล้วเขามีส่วนอะไรกับงูเห่า
เขาจะไปทำไปนาตอนเช้า
หรืองูเห่ามันไปฉกไงเนี่ย
เขาไปตอนเช้าเห็นงูเห่ามันหนาว
อ๋อมันหนาว
โอ้น่าสงสารมันหนาวสั่นเลยตัวแข็งก็เลยเอาผ้าไปห่อ
แล้ว
แล้วก็อุ้มไป
ไปที่ไหน
ก็อุ้มไปให้ความอบอุ่นมัน
อ๋อ
มันจะได้ไม่ตายสงสาร พองูเห่ามันอบอุ่นขึ้นมามันฟื้น จากความตายเอาใครเรามาอุ้มเรานี่ ก็ฉกเลยกัด นี่เขาเรียกว่าชาวนากับงูเห่า
เลยคนเลยตายงูเห่าเลยรอด
ครับนั่นคือทำดีต้องเลือกบุคคลเนี่ย
อ๋ออันนี้ถือว่าถ้าเราทำดีต้องดูกาลเทศะต้องดู
ครับ
คนดีถ้าเป็นคนพาลก็เหมือนกับงูเห่า
เราจะเอามาเปรียบเทียบไง ทำดีถูกดีนั้นมีค่าทำดีถูกเวลาค่ามหัน
อืม
ทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ทำดีด้วยความหมั่นนั่นแหละดี
อืม
ทำดีไม่ถูกดีนั้นหมดค่าทำดีผิดเวลาค่าหดหายทำดีผิดบุคคลผลอาจถึงตาย จะทำดีอะไรพิจารณาให้ดี
นิสสัมมะกรังสโย
พิจารณาก่อนถึงทำ
อ๋อมันผมนึกถึงเรื่องนิสสัมมะกรังสโยผมนึกถึงเพลงเด่นบุรีรัมย์
ว่า
คิดดูดีๆถ้าน้องจะมีแฟนใหม่ <laughs> คิดให้ดีเลยก่อนที่เธอจะไปมีคนใหม่เนี่ย
เก้า
ถ้าคิดไม่ดีเดี๋ยวเธอมันคอตกมาฉัน
หนีเสือป่าจระเข้
ก็นี่ก็คือรายการใช้นิกรรมท่านผู้ชมแล้วเราก็มาพบกับญาติโยมท่านผู้ชมสบายๆอากาศเย็นๆนะอาจารย์นะ
ครับผม
เมื่อวันก่อนเราปรารภถึงหลวงพ่อเฮง
หลวงพ่อเฮงที่บ่อพลอยกาญจนบุรี
หลวงพ่อ ครับแบบโบหลวงพ่อช่วยเหลือคนอื่นๆหลายคนเลยยังเป็น
คนเจ็บคนป่วยคนไข้คนไม่สบายหมอไม่เอาแล้ว
ครับไม่เอาแล้วหมอไม่เอาแล้วหมายถึงว่าในโรงพยาบาลไม่มียารักษาแล้วก็ไปหา หลวงพ่อเฮงวัด
ครับ
ถ้ำบางผาจันเนี่ยนะ
ครับผม
ผมไปเจอคนที่เป็นโรคมะเร็งในตับอาจารย์ เขา
เป็นไง
เอารถ พอลงปุ๊บเนี่ยเอารถเข็นอีกต่างหากให้แม่ไปให้หลวงพ่อดูแลปรากฏว่าตอนนี้อาจารย์เดินพากันสับอาหารสับอะไรต่อมีอะไรรอดแล้วว่างั้นรอดแล้ว
ครับ
ก็ผมก็มาเอ๊ะทำไมรักษาโรคมะเร็งเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องนอกจากสมุนไพรแล้วก็เกี่ยวกับอาหารหลวงพ่อท่านบอกว่า
สำคัญ
ถ้ารู้ว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วเนี่ยอย่ากินเนื้อ
กินให้น้อยที่สุด
กินให้น้อยที่สุดถ้ากินนะแต่พอไปที่โน่นเนี่ยท่านปรุงยาผมเห็น
ครับ
ลูกศิษย์ขูดไอ้ มะละกอเหมือนทำส้มตำขูดแล้วก็หั่นผักหั่นอะไรใส่ไปแล้วก็ปรุงเครื่องไอ้เครื่องปรุงทั้งหลายก็มาจากพืชธัญพืชทั้งหลาย
อ๋อ อ๋อสมุนไพรทั้งหลาย
ครับแล้วก็เอามา
พืชผักสวนครัวนี่แหละ
ครับเอามากินเอามาบริโภค
ครับ
ปรากฏว่าโรคมะเร็งทั้งหลายลดเลยอาจารย์
โอ้มันไม่ขยาย
โอ้ ครับมันไม่ขยายแล้วมันก็แทนที่มันจะฟูมันกลับฟอหุบ แห้งไปเอาไปมาก็เลยทำให้ มันลดเลยนะโรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลดเลย
ครับผม เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดี
ครับครับครับ
เป็นโรคนี่บางที
อืม
โรคมันเกิดจากอาหาร
ครับ
โรคเกิดจากอากาศโรคเกิดจากกรรม
อืมเกิดจากกรรม
นี่สมุฏฐานของโรค
อืม
โรคเกิดจากอาหารกินมาก
อืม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 
กินไม่ถูกธาตุหรือกินน้อยก็เป็นโรคเหมือนกันนะ
ครับครับ ครับ
อันนี้ก็โรคเกิดจากอาหารปัจจุบันนี้อาหารนี่แหละสำคัญที่สุด อาหารมีพิษ
อืม อืม
โรคเกิดจากอากาศอากาศเปลี่ยนแปลง
อาหารมีพิษชีวิตมีค่าเพราะนั้นก่อนจะกินอะไรก็ต้องนิสสัมมะกนังเสยโยก่อน
พิจารณา ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง
ครับ
พิจารณาให้ดีก่อนที่จะรับอาหารบิณฑบาตเหล่านั้น
รับอาหาร ครับเอาละไอ้ท่าน
ก่อนข้าวบิณฑบาต
ครับท่านอาจารย์ครับพอพูดถึงตรงนี้เราไปฟังหลวงพ่อโครงการของท่านทำไงต้องไปฟังหลวงพ่อเฮง
เจมบอล
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz
และท่านผู้ชมเมื่อ วันก่อนเราดูท่านอาจารย์พระครูแล้วก็เราไม่ใช่อาจารย์ได้ดูแลแต่คนป่วยแล้วก็ในสถานที่ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยเฉพาะยาสมุนไพรเท่านั้นในวัดท่านก็จะมีสวนเวฬุวันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมท่านอาจารย์ครับอาจารย์เล่าในส่วนของการปฏิบัติธรรมในเวฬุวันสวนไผ่อาจารย์นะครับ
ครับผมเอง สถานที่ตรงนี้ก็คือผม ก็ตั้งใจว่าเป็นสถานที่ฟื้นฟูสุขภาพ พระภิกษุสามเณรที่ขึ้นป้ายไว้
อืม อืม
เป็นกิจกรรมของคณะสงฆ์อำเภอบ่อพลอยโดยปรึกษาท่านเจ้าหน้าอำเภอว่า เมื่อท่านมอบภาระให้ผมเนี่ย ศึกษาเรื่องสมุนไพรและให้โอกาสผมไปเรียนต่อเรื่องด้านแพทย์ แผนปัจจุบันที่ออสเตรเลีย
อืม อืม
ก็จบแพทย์ภูมิปัญญาสากล แล้วก็มาตั้งเป็นโครงการ
อืม
ส่งเสริม ฟื้นฟูสุขภาพพระภิกษุสามเณร ก็คือพระที่ อาพาธเจ็บป่วย ไม่มีคนดูแล ก็เอามาไว้ที่นี่ก็สถานนี้ก็คือทุกๆวันเราจะมีพระประมาณ20 10 ถึง 20 รูป มารักษา
อืม
ในโรคของพระประจำก็คือมีโรคความดันกับเบาหวาน
อืม
แล้วพระผู้ใหญ่พระเถระส่วนมากจะเป็นต่อมลูกหมาก
อืม
มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย แล้วก็มาดูแลท่านเรื่องการ ขบฉันอาหารแล้วก็ สมุนไพรต่างๆที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพเกี่ยวกับต่อมลูกหมากแล้วก็ ความดันและเบาหวาน ก็มีการเทสเจาะเลือด ทุกวัน ว่าน้ำตาลเท่าไหร่ แล้วก็อาหารแคลอรี่เท่าไหร่แป้งเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ก็คุมลดอาหารให้ท่านฉัน
อืม
ก็ฟื้นฟูสุขภาพให้ท่านกลับมาแข็งแรง ก็เป็นเพื่อศาสตร์ธรรมิก ผมเองเนี่ยเป็นพระรูปหนึ่งอยู่ในป่า ไม่ค่อยร่วมกิจกรรมคณะสงฆ์ในการประชุมอบรมเท่าไหร่ เลยก็
อืม
ขออาสาดูแลพระภิกษุผู้ป่วยและอาพาธอยู่ก็มีพระมาอยู่ด้วยประมาณสัก30 รูป
อืม
พระหมุนเวียนตอนนี้ก็คือถ้ามีทะเบียนไม่ทะเบียนไว้เนี่ยก็มีพระ จากวัดต่างๆวัดต่างๆทั่วประเทศตั้งแต่ใต้ถึงเหนือ มารักษา มาขอสมุนไพรมาขอปรึกษาบ้างมาขอพักฟื้นบ้าง ก็ที่อาจารย์สถานที่ตรงนี้ก็คือสถานที่ตรงนี้สวนเวรุวันคือสวนไผ่อย่างเงี้ย สำหรับไว้พระน่ะมาพักผ่อนสงบจิต
อืมสงบจิตพักใจ
ปีกครับปลีกวิเวก
อืม
เมื่อฉันยาแล้วหาที่สงบในวัดมันคนเยอะหลายคนกิจกรรมมันดังคือเข้าป่าเข้าสวนป่าก็จะมีสถานที่พักผ่อนให้สำหรับพระโดยตรง ให้มาดูแลตัวเอง แต่ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ส่ง ภัตตาหารแล้วก็เภสัชต่างๆแล้วก็ยาต่างๆปรุงยาถวายท่าน
ตรงกับที่เราพิจารณาอาหาร
ครับ
กีฬานเภสัชอยู่นะอาจารย์
ครับผม ก็ช่วยเหลือดูแลพระผู้อาพาธอยู่ ส่วนมากพระเองสำหรับปัญหาของพระคือมีโรคเบาหวาน ฉันอาหารที่แป้งแล้วก็น้ำตาลสูง แล้วของทอดไขมันสูงก็มีเส้นเลือดตีบและอุดตัน นี่เราต้องมาสอนเรื่องดีท็อก ล้าง
ล้างพิษตับ
ครับล้างพิษตับแล้วก็ล้างระบบเส้นเลือดดีท็อกหลอดเลือดโดยใช้สูตรยาระเบิดเส้นเลือดช่วยดีท็อกลำไส้แล้วก็ดีท็อกไขมันต่างๆให้เป็นปกติ วัดแล้ววัดค่า LDL ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลแล้ว อยู่ในเกณฑ์ ไม่เกิน200 150ก็คือ อาการ ที่อัมพฤกษ์อัมพาตพอเดินได้สะดวกแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่วัด องค์ต่อไปก็มา เอามาทำอาหารปรุงรสก็รสกลมกล่อมอูนามิก็คือเหมือนกับสารปรุงรส ออกหวาน อมหวาน ก็ใช้ได้ ถ้ามันคนไข้เจริญอาหารชุ่มคอชื่นใจ แล้วบางทีศาสตร์ของคนจีนเขาบอกศาสตร์ยู่โหยคือการเอาใจของคนไข้เนี่ย นี่เราเน้นกับการว่าป่วยปวดหัวก็ให้กินยา เป็นแผลก็ทำแผลล้างแผลถ้าขาเน่าเปื่อยก็ตัดทิ้งแต่จริงๆก็อย่าลืมศาสตร์หนึ่งที่ จีนใช้กันสมัยก่อนเขาเรียกยู่โหยคือการเอาใจคนไข้ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาหารเพื่อให้คนไข้เนี่ยทานข้าวได้พอทานข้าวได้อะร่างกายก็สามารถมีสารอาหารเพื่อที่ไปซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมของร่างกายได้ แล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงก่อน เมื่อร่างกายแข็งแรงร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองได้ ถ้าร่างกายไม่มีสารอาหารก็ไปซ่อมแซมตัวเองไม่ได้เพราะเขาไม่แข็งแรง นั่นทำให้ร่างกายแข็งแรง อาหารเสริมของร่างกายมีอะไรบ้างก็อาหาร5 หมู่ ที่หมอเคยแนะนำเราแพทย์
ที่พวกเราเรียนมาตั้งแต่ประถมนะ
นี่เราไปเน้นแป้งกับเนื้อสัตว์และของมันสูงเกินไปเราลืมผักไป ผักต่างๆที่คนไทยนี่
เรียกว่าไม่โภชเนมตัญญุตาไม่พอดีไม่ปานกลาง อ๋อมันก็เลยมีแป้งมากเกินไป
แป้งมากเกินไป นี่เลยผมก็แนะนำคนไข้ว่าส่วนใหญ่ว่าควรจะคำนึงถึงว่าอาหารแต่ละวันและแต่ละมื้อเนี่ยควรจะทานผัก 70% เนื้อสัตว์ 10% แล้วก็แป้งข้าวสัก 20% พอแล้วร่างกายเราก็จะแข็งแรงได้งั้นพระเราส่วนมากพอฉันเสร็จจะมีของหวานขนมนมเนยเต็มโต๊ะเลย เนี่ยพระอะไรได้เบาหวานก็ความดันมาไขมันเต็มเลย
ครับครับอาจารย์ครับถ้าเผื่อว่ามีคน สนใจแถวกรุงเทพถ้าจะมาที่วัดอาจารย์เนี่ยมาเส้นทางยังไงจากกรุงเทพพระอาจารย์ช่วยบอกแนะนำยังไง
จับจุดมาจากนครปฐมก็ได้ครับจากนครปฐมมากำแพงแสนมาอำเภอพนมทวนแล้วเข้าบ่อพลอย
อ๋อพนมทวนบ่อพลอยเลย
ครับแล้วก็ถามที่ครับตรงเลยครับแล้วก็ถามที่ตำรวจบ่อพลอยครับถามสามแยกตำรวจบ่อพลอยวัดหลวงพ่อเฮงอยู่ตรงไหน
อ๋อหลวงพ่อเฮง
อ๋อรู้จักทั้งอำเภออยู่แล้วครับถามแม่ค้าก็รู้จักปั๊มน้ำมันก็รู้จัก เพราะห่างจากอำเภอ16 กิโลถึงวัด
วัดหลวงพ่อเฮง
ครับ
อยู่ข้างเขานะ
ครับ
นี่ล้อมรอบด้วยเขาอากาศในช่วงหนาวเมื่อที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอาจารย์
10 กว่าองศาครับเย็น
ในนี้นะ 10 กว่าองศา
ครับ ครับ
ตอนนี้อุ่นขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้สบายนะครับ 20 ก้ว่า
โอ 20 กว่าสบายสบาย นี่คือพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีอาจารย์ห่างจากของอาจารย์นี่ไปประเทศอะไรประเทศ
พม่า
พม่านี่
200 กว่ากิโลครับ 270 กิโลครับแต่ถ้าไปสังขะ270
200 กว่าโลก็ถึงแล้วนะ
กิโลแต่ถ้าไปห้วยน้ำขาวนี่ ประมาณ100 กว่ากิโล
อันนี้คือเส้นทางการเดินทางถ้าเผื่อว่ามีญาติโยมท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ว่าอยากจะมาศึกษาอยากจะมาบำบัดรักษาพวกมะเร็งนะอาจารย์ มีที่พวกมะเร็งเนี่ยมันมีกี่ประเภทที่มากันเนี่ย
มากๆคือมะเร็งลำไส้ครับเพราะท้องผูกเรื้อรังก่อนแล้วก็เป็นลำไส้ตอนนี้ก็คือที่อยู่ตอนนี้ก็คือมะเร็งตับ
อ๋อ อืมอืมอืม
มะเร็งปอด
อืม
มะเร็งลำไส้มะเร็งมดลูกมากที่สุดมะเร็งมดลูกตอนนี้ผู้หญิง
อืม อ๋อ
แล้วก็มะเร็งสมองอยู่2 ราย
อ๋ออ๋อ
เนื้องอกของสมองอยู่รายหนึ่ง
อืม วันนั้นถ้าร่างกายมันไม่สบายอ่ะเนาะอาจารย์มาปฏิบัติธรรมในใต้ต้นไผ่มันก็ไม่สุขนะอาจารย์นะ
พักผ่อนกายพักผ่อนจิต
เออ เออ
พักผ่อนกายพักผ่อนจิตทำให้เลือดไม่เป็นกรด
อืม ก็เลย
แล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย
อืมอันนี้ก็คือหลักๆอาจารย์ครับสุดท้ายในตอนนี้คือธรรมะตอนท้ายรายการกันอยากให้อาจารย์ พบกับญาติโยมท่านผู้ชมธรรมะตอนท้ายรายการ
ธรรมะตอนท้ายเนี่ย ผมอยากให้คนไทยนึกถึงวัฒนธรรมประเพณีคนไทย
อืม
เคารพรักกตัญญูรุ่นคุณคนเนี่ย
อืม
ต้องทำให้ตนเจริญไม่ต้องนึกถึงใครตัวเองต้องเจริญอยู่แล้ว
อืม
รักเคารพกตัญญูเนี่ย ครูบาอาจารย์ได้เคยสอนผมไว้ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามให้ตอบแทนบุญคุณเขา
อืม
บุญคุณสถานที่บุญคุณญาติโยมอยู่ที่ไหนก็มีความสุข
อืม
ถึงเราจะอยู่ไม่มีญาติไม่มีพี่มีน้องแต่เรามีญาติธรรมเยอะ
อืม
ดังนั้นก็ขอฝากว่า พุทธองค์ทรงสั่งสอน ทรงเมตตาทรงแนะนำให้พวกเรานะให้อภัย
อืม
งั้นเราให้อภัยต้องให้โอกาสตัวเองด้วยให้
อืม
โอกาสตัวเองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง ต้องเป็นที่รักของคนทั้งหลาย
อืม
แล้วจะนำความสุขและความสบายใจให้เรามีความสุขในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า
อืม
ด้วยความกตัญญู แล้วก็ให้อภัยเอาไว้ว่า
อืม
วิถีไทยวิถีพุทธนำความสุขมาให้ทุกคนขอเจริญพร
สาธุท่านผู้ชมนี่คือเราสัญจรมาที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ในรายการต่อไปเราอาจจะสัญจรไปที่ต่างๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนเราเกิดมาไม่ใช่เกิดมาแต่ร่างกายท่านผู้ชม มีจิต เกิดมาด้วย จิตทุกข์ กายก็ทุกข์ด้วยกายทุกข์จิตก็ทุกข์ด้วยมันคู่กันเพราะนั้นถ้าเผื่อว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเราก็ดูแลรักษาตนเองแล้วก็ฝึกจิตภาวนาควบคู่กันไปด้วยเมื่อท่านอาจารย์ให้ 50% เราเองเป็นผู้ป่วยเราก็รักษาปฏิบัติตาม บวกอีก 50% เป็น100เราก็พอที่จะอยู่น่าจะนะอยู่ต่อไปได้สบายๆก็นี่ก็คือรายการอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมในประโยชน์ต่างๆวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกับรายการใช้หนี้กรรมได้ใหม่ในคราวต่อไปจากสถานีวิทยุโทรทัศน์
ครับสบายแล้ว
WVTV เราจะพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้ขอกราบครูบาอาจารย์และขอลาอาจารย์ครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ ขอเจริญพร โอเค
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz
เอาละท่านผู้ชมนั่นคือ ทัศนะของท่านอาจารย์การช่วยเหลือสังคมที่วัดถ้ำวังผาจันทร์ที่บ่อพลอยแห่งนี้แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นครูบาอาจารย์แล้วท่านมีเมตตานะท่านผู้ชมสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เป็นสถาบัน แพทย์แผนไทยเป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งสถาบันแพทย์อบรมกัน ประชุมกันที่นั่นแล้วก็นอกจากนั้นมีการ ปรุงยาบดยาผสมยาแล้ววินิจฉัยเขาเรียกว่าวิจัยยา ยาสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันนะอาจารย์
ครับ
บางตัวเนี่ยมีคุณค่า รักษาโรคมะเร็ง ทางราก แต่ใบเนี่ยรักษาเบาหวาน บางตัวเอาใบเนี่ยมาสังเคราะห์คลอโรฟิลก็บำรุงสายตาอย่างนี้เป็นต้น
ก็รู้ได้ไง
หลายชนิดเลยนะผมโอ้ดีใจนะ
ก็รู้ได้ยังไง
เขารู้จากการสกัดแล้วก็เอาไปวิจัย
อ๋อเกิดจากการวิจัย
อะไรอย่างเงี้ยนะ วิจัย
ทดลองใช้มาหลายชั่วอายุคนแล้วก็มี
ใช่ใช่ใช่ ใช่เมื่อก่อนเราเคยต้มยาดื่มมันดูรู้สึกมันยากไปไหนก็ต้องพกหม้อพก
ครับ
กระติกน้ำเดี๋ยวนี้เขาวิจัยสกัดออกมาเนี่ยเขาทำเป็นเม็ดแคปซูลบ้าง
เป็นลูกกรบ้าง
เป็น ลูกกลอนรอนบ้างเดี๋ยวนี้ ไม่ต่างกับแพทย์แผนปัจจุบันเลย
ครับผม
คือเก็บ ยาได้นานถึง 4-5 ปีเลย
ก็เราก็เก็บตัวอย่างทำสถิติไว้
ครับ ครับ
บันทึกไว้ว่ายาตัวไหนรักษายังไง ปัจจุบันนี้คือหันมาทางนี้เยอะ
ครับครับครับ
ก็เรียกว่าแพทย์ทางเลือก
โยมอาจจะไม่เข้าใจพระอาจารย์อาจจะไม่เข้าใจว่าโอ้โหนี่เก็บยาได้ถึง5 ปีหรือ5 ปียังไม่เสีย ผมก็ได้ไปลองด้วยมือนะอาจารย์เช่นผสมยา เป็นผงบดเป็นผงกิโลเท่ากันแล้วลงไปเสร็จแล้วก็เทน้ำผึ้ง5 ขวดนะอาจารย์
ครับ
5 ขวดเสร็จแล้วก็เอาพวก น้ำมันเนยแข็ง
อืม
1 ชั่ง 1 กิโลตวง 1 กิโลกระเทียม
อืม ตามมาตรฐานตามครับ
1 กิโลมาตรฐาน หลังจากเราโขลกผมก็มานั่งโขลกกระเทียมโขลกโขลกโขลกแล้วก็ผสมเข้าไป แล้วเวลาเข้ามาปรุงยาเนี่ยเขาใช้ความร้อนอ่อนๆระหว่างขับเนยนะอย่างเนยแล้วก็น้ำมันกระเทียมน้ำมันทั้งหลาย
ครับเคี่ยวนานๆ ให้มันแทรกกัน
มันซึมเข้าไปแล้วมันจนมันเป็นเหลวเลยนะเหลวเนื้อเดียวกันเลย หลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับระดับของอุณหภูมิ แก๊สเนี่ยให้มันลงไปแล้วก็เราก็เคี่ยวอยู่นั่นนะจนมันได้ที่แล้วเราเอาไปปั้นเป็นลูกกลอน
ครับ อัน
มีหน้าถึงบอกว่ามัน
นี้จะเก็บได้นาน
ครับมีหน้าถึงใช้ได้นาน
เพราะใช้ความร้อนมันสุกแล้ว
ใช่มันสุกแล้ว ทุกอย่างมันสุกรวมกันบดรวมกันแล้ว
ครับผม
ก็เป็นยาถามว่าฝรั่งเขา ก็ไม่ต่างกันบางทีก็เอาไปสกัดก็คือไปต้มก็สกัดเย็น
ครับ
เอาน้ำมาผสมเป็นหลอดบางทีก็เอาไปฉีดเอาไปอะไรต่ออะไร ขบวนการของคนฉลาดนะอาจารย์
คือเขาใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็มาเพิ่มเติม มาหาวิธีสกัดออกมาที่จริงสมุนไพรมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
สมุนไพรก็คือสมุนก็คือลูกน้อง
ลูกน้อง
ลูกน้องป่า
อืม
สมุนไพรเนี่ย ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะสมุนไพรต้องต้นไม้เล็กๆเป็นสมุนมัน
อืม อืม สมุนมัน
จะเป็นต้นเต็นต้นรังนี่ไม่ใช่
อืมอืม
ต้องเอาต้นเล็กๆหรือว่าเอารากเอาเปลือกเอาอะไรมันเอา
อย่างน้อยเป็นต้นก็เอามาสับเอามาบดจนได้นะอาจารย์
เรียกว่าสมุนมัน
ทั้งใบทั้งรากทั้งอะไรมาทำ
ก็จะเรียกว่าสมุนไพร
สมุนไพร
แบบสมุนโจรน่ะก็ไม่ได้เอาหัวหน้าโจรนะ
ครับครับ ผมได้ข้อคิดจากอาจารย์หลวงพ่อเฮงว่าที่เราเป็นโรคหลายๆโรคทุกวันนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กผู้ใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยเริ่มจาก
ครับ
การกิน
ครับอันนี้สำคัญ
โรคมันเกิดจากการกินเหมือนที่ว่าโรคร่างกายเราเป็นรังของโรคเรากินทุกอย่างเลยคนนะไม่เหมือนควายอาจารย์ควายมันกินหญ้าอย่างเดียวนะมันไม่กินเนื้อนะ
กินหญ้ากินใบไม้
ผมก็ยังไม่เห็นควาย สมมติว่าควาย100 ตัวเนี่ยจะมีควายเป็นโรคมะเร็งสักตัวไม่เห็นนะ
มันอาจจะเป็นก็ได้แต่เราไม่ได้ไม่ใจ
<laughs> เราไม่รู้
<laughs> แต่ว่ามันก็กินหญ้ากินพืชไง
ครับครับครับ
ก็จะเห็นนะว่าสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยจะอายุสั้นเช่นแมวเสือสิงโตพวกนี้จะอายุสั้น
สัตว์ อายุสั้น
10 กว่าปีเท่านั้นแหละ
แต่ว่าเต่านี่เต่ากินพืช
แต่ว่า อายุยืน ครับอายุเป็นร้อย
ใช่เป็นร้อยควายอย่างเงี้ยนะ
ช้างนี่อายุเป็นร้อย นี่คือ
ควายก็30 กว่าปีขึ้น
ครับผม
ช้างนี่เป็นร้อยนะ
100 กว่า170 180
นั่นแหละ มันก็ไม่กินเนื้อนะ เราก็แปลกเพราะนั้นเราไอ้เรื่องแปลกๆอย่างนี้ท่านผู้ชมเราได้ความรู้สาระจากท่าน หลวงพ่อเฮง
ครับ
ในสาระประโยชน์อีกเยอะเลยรายการพวกเรานี่จะไปเกาะติดครูบาอาจารย์ที่ทำคุณประโยชน์ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์สังคมที่ใดที่หนึ่งเราจะตระเวนนะอาจารย์
ครับผม
ใช้นิกรรมนี้เราจะไปตระเวนไปตรงโน้นตรงนี้รายการเรานอกจากหลวงพ่อเฮงแล้วเรามีอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีนะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะ
ครับ
แล้วอาจารย์บุญล้อมสุปัญโยวัดชนะสงคราม
ครับ
ต่อมาก็มีอาจารย์สง่า
ด็อกเตอร์
อาจารย์สง่าจากเจ้าวาดวัดชลประทานรังสิตแทนหลวงพ่อปัญญา
สถานที่นั่น ครับ
ต่อมาก็อาจารย์
ด็อกเตอร์ทองรัตน์
ดร.ทองรัตน์
รัตนวันโน
แล้วก็อาจารย์เลื่อนประถมพงศ์
ครับ
กลุ่มเหล่านี้เป็นบุคลากรของรายการใช้หนี้กรรม เราจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปหลวงพ่อองค์นู้นองค์นี้บ้างอะไรต่างๆอาจารย์
ครับ ครับผม ก็นำ
มาเห็นครูบาอาจารย์หลายหลายรูปคนอย่างนี้
คือทำให้เราได้แง่คิด
อืม
ในมุมมองที่แตกต่างไป
อืม
แต่ละรูปแต่ละท่านมีมุมมองอย่างไร
อืม
การใช้ชีวิตควรใช้อย่างไรในการทำจิตทำใจทำอย่างไรร่างกายบริหารอย่างไร
อืม
นี่ก็จะมีหลายส่วน เพื่อให้เรามีชีวิตที่ สมบูรณ์
อืม
มีชีวิตที่อุดมอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
นะทั้งกายทั้งจิตทำชีวิตให้มีคุณภาพ
ไม่เป็นโรคที่ทุกข์จนเกินไปเนาะ บางทีทุกข์จนเกินไปลืมนึกถึงกำหนดจิตอาจารย์นะ
ครับผม
จิตที่อย่างกำหนดเรื่องของพองยุบหรือพุทโธอย่างนี้เป็นสัมมาอรหังอะไรต่างๆอาจารย์ พอมันปวดอย่างผมไม่เคยนะพอปวด ได้อย่างเดียว
อืม
ยกมือแล้วก็นึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโตพอได้ยังไม่ถึงอิติปิโสภะคะวะจนจบอาจารย์นะมันลมมันไปไม่ได้แล้วได้แต่ตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
นึกถึงบุญบารมีธรรมพระพุทธองค์ได้มาช่วยเหลือสังคมอะไรต่ออะไร
ครับ คือคนจะทำเนี่ยจะต้องทำมาก่อนทำเรื่อยๆตั้งแต่ยังไม่ป่วย
มันเหนื่อยแล้ว อืม อืมอืมอืม
ถ้าป่วยแล้วมันทำยาก
อืม
พระพุทธเจ้าจึงเร่งเร้าว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อธาตุขันธ์เธอยังสมบูรณ์ ให้รีบเร่งทำความเพียรสมาธิที่ยังไม่เกิดืก็ให้เกิด
อ ม อืมอืมอืม
ปัญญาที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิด
ครับครับ
ยังมีอีกสมัยหนึ่งอื่นที่ร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วการจะน้อมพิจารณาเป็นเรื่องยาก
อืม อืม
เรื่องยากนะจะไปเดินป่าเดินดงจะไปประพฤติปฏิบัตินั่งนานๆลุกโอยนั่งโอยสังขารมันร่วงโรยแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วเพราะนั้นต้องไปตั้งแต่ยังหนุ่ม
อืมอืม
อกยังตันฟันยังแน่นยังมีสุขภาพแข็งแรง
อืม
แสวงหาบุญบ้าง
อืม
นะทำงานด้วยนะนี่คือ จะให้จิตใจ ไฟบุญจะต้องเริ่มจริงๆเริ่มตั้งแต่เด็กๆทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ
อืมใช่ใช่ถ้าพ่อแม่ต้องพยายามนำก่อนเนาะอาจารย์
ครับ
เอาอาจารย์นะก่อนจะจบรายการสัก30 วิ
ก็ฝากโยมไว้ว่าคนเรา เกิดมามันก็ต้องตายนั่นแหละแต่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตไปก่อนที่จะตาย
อืม
เรียกว่าอยู่เป็นสุขไปสบาย นึกถึง วันข้างหน้าก็มีความหวัง นึกถึงข้างหลังก็มีความสุขเนื่องจากเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะนั้นขอให้ทำวันนี้ดีที่สุดเจริญพร
สาธุเลยท่านผู้ชมรายการเรามาถึงช่วงสุดท้ายขอฝากเรื่อง ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงถ้าเผื่อท่านใดจะไปอินเดีย หรือท่านที่เคยเดินทางไปอินเดียความลำบากยากจากอินเดียหรือว่าประโยชน์จากอินเดียมีโอกาสมาคุยกันแล้วใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าอยากจะไปพบหลวงพ่อเฮงก็ขอแนะนำไปที่วัดถ้ำวังผาจันทร์อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้ทางจากกรุงเทพไปประมาณ170กิโลก็ถึงแล้ว
ครับ
ไป 2 ชั่วโมงครึ่งเอา2 ชั่วโมงครึ่งก็คำนวณทางกันเองนะไปที่บ่อพลอย ถ้าจะร่วมกันเผยแผ่ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ญาติโยมได้ชมในขณะนี้หมายเลขบัญชีเพราะนั้นรายการวันนี้ก็พบกับรายการใช้นิกรรมได้ใหม่ในคราวหน้าขอเจริญพร